สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ ก็มีโอกาสได้ มาถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับ เอ้ยน้ำมันเกียร์ครับโทษที ก็ถ่ายเองนะฮะ ทีนี้นึกถึง เรื่องของ สายสัญญาณ เอ บี เอส ที่ผมได้ซ่อมไปนะฮะ พอดีมี พี่ๆถามเข้ามาว่าใช้งานมานานหรือยังยังใช้อยู่ไหม หลังจากที่ซ่อมมานะฮะ ก็ ลองดูนะครับ อันนี้ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบ เมษายนนะฮะ นะฮะก็ลอง ดูสายที่ผมทำไว้นะฮะ ยังใช้งานอยู่นะครับ นี่นะฮะเป็นสาย แลนที่เอามาทำ ดูสภาพก็รู้นะฮะว่า ใส่ไว้นานแล้ว นะฮะคือเส้นเดียวกับที่เราได้โพสต์ คลิปลงไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ยังใช้งานได้ปกติครับ การใช้งานได้ปกติเราไม่ได้ ดูด้วยตาเปล่านะฮะ จะมีการเช็คด้วย ระบบ คอมพิวเตอร์ของรถนะฮะแล้วก็เครื่องเช็ค กล่อง ที่ฟ้องว่ามีโค้ดอะไรขึ้น อะไรเสียหายอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้มันก็จะขึ้นเป็นสาย เอ บี เอส ข้างซ้ายข้างขวา นะครับ อันนี้ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่ครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าหลังจากวันที่ ผมโพสต์จนถึงวันนี้นะฮะที่ผมโพสต์ มันนานกี่ เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ